อ้าวก้องห้วยไร่ไปไหนอ่ะไม่เงียบจังเลยช่วงนี้ <laughs> ใส่ว่าสิบอทิมกัน <laughs> เงียบไปเลยใส่ว่าสิบอทิมกันตอนนี้ทิมเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะก้องห้วยไร่ก็เงียบไปเลยนะครับหลังจากยายคินออกมาถามหานะความแบบว่าเอ้ยไหนบอกว่าถ้าก้าวไกลไม่ดีจะมาไล่เองอ่ะ ตอนนี้เงียบไปเลยหายหัวไปเลย นะครับนี่ล่าสุดปรากฏว่าโดนไล่ออกสสปวดโดนไล่ออกแล้วครับ <laughs> ทนทานกระแสต้านทานของสังคมไม่ไหว นะอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้นะมันต้องโดนไล่ออก นะแล้วก็ไม่รู้จะไปสมัครพรรคไหนด้วยนะสงสัยพรรคเป็นธรรมต้อนรับมั้ง <laughs> ไปอยู่กับอะไรนะรองอ๋องไงรองอ๋องไปอยู่เป็นธรรมใช่ไหมไปอยู่กับรองอ๋องไป <laughs> นะโอ้ยทำท่าโอดอวนร้องไห้นะครับแต่ไล่ออกมันไม่ได้สิมันต้องออกจากสสด้วยสินะฮะคุณจะมาเป็นสสได้ไงคุณมีพฤติกรรมก้าวก่ามก้าวกามอย่างเงี้ย นะครับ คุณต้องลาออกจากสสเลยนะอย่าให้เขาต้องขับไล่เลยลาออกเองไปเลย นะมันแมนหน่อยไปตัวจะมาเอาเงินเดือนสสอยู่อะว่าง่ายๆภาษีกูอะนะ นะครับแล้วอีกคนนะไอ้สสไก่แจ้อะไรนะ ก็แฉกันบอกว่ามีปมทุจริตนะเรียกรับสินบนโอ้โหเละเลยครับตานี้ นะก้าวไกลครับเละเลยนะทั้งแฉกันเองนะครับทั้งก้าวกามนะฮะโอ้โห อุตลุดอุตลุนแฉเลยครับแฉเลยแฉเยอะๆ <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงล่ะไอ้พวกดอมส้มนะฮะที่แห่เชียร์กันนะเป็นยังไงล่ะ นะ แต่แปลกนะไอ้พวกด้อมส้มนี่หายหัวกันไปหมดเลยนะ ไอ้ตอนก่อนนู้นนะมีไอ้การคุกคามทางเพศมีของฝ่ายทหารฝ่ายอะไรนี่โอ้ยต่างพากันแฮชแท็กต่างพากันอะไร ไอ้มินก็รอดูข่าวทำไมไม่เห็นมีแฮชแท็กเหรอ ทำไมไม่เห็นมีแฮชแท็กปูอัดออก ไม่เห็นมีแฮชแท็กก้าวกามาเลยไม่เห็นมีแฮชแท็กอะไรเลยเงียบไปหมดเลย นะนี่มัน IO ส้มที่มัน นะหลับหูหลับตาจริงนะครับพิธาบอกช่วงนี้โอ้ข่าวผมนี่ไม่โดดเด่นเลยผมอุตส่าห์ไปหาแสงตั้งหลายที่หลายที่ทำไมข่าวผมไม่โดดเด่นเลยวะ <laughs> นะพิธาบอกว่ามีคนมาแย่งซีนหมดเลยอ๋อผมเลยไม่โดดเด่นเลยผมเลยไม่เป็นพระเอกเลยนะปกติผมจะต้องเป็นพระเอกแล้วนะแต่ทำไมคราวนี้นะพรรคก้าวกลางอย่างผมทำไมไม่มีผมเป็นพระเอกเลยมีแต่ไอ้ปูอัดเป็นพระเอกเจ็บนี่แล้วปูอัดแล้วปูอัดแล นะครับโอ้ยชอบมากเลยครับนะเนี่ยเละเทะกันเองนะ พรรคคนรุ่นใหม่เละเทะ ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ นะเป็นฝ่ายค้านที่ โอ้เละเทะมากนะ <laughs> นะ เขาเรียกว่า อะไรนะ พรรคเน่าในอ่ะนะครับพรรคมันเน่าของตัวมันเองอ่ะนะไม่มีใครไปทำอะไรมันเลยมันเน่าด้วยตัวของมันเองพรรคส้มเน่าอ่ะเข้าใจไหม นะครับส้มมันเน่าด้วยตัวของมันเองมันมีการบอกว่าอะไรนะมันต้องแม่ สิ่งที่ปวดบอกว่าสิ่งที่ผมทำในตอนที่มันยังไม่เป็นสส แม่ มันก็ต้องให้เป็นบทเรียนครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่เป็นสสมันยังไม่เป็นบุคคลสาธารณะโอ้มีการว่าอย่างนี้ นะไม่เกี่ยวกับเป็นบุคคลสาธารณะไม่เกี่ยวกับบุคคลไหนหรอกครับมันเกี่ยวกับกมลสันดาน คนอื่นเขายังไม่เห็นเป็นเลย นะไปโทษโอ้ก่อนผมเป็นสสผมเป็นอันนี้ ไม่เกี่ยวเลยคนมันจะดีมันก็ดีอ่ะคนมันจะ ไอ้นี่มันก็ไม่อันนี้แหละมันประวัติไม่ดีเองอ่ะ ไปโทษอดีตไปโทษอะไรไปทั่วป่วยปาดป่วงวะ นะก้องห้วยไร่ก็นะบ่ถิ่มกันบ่ถิ่มกันตอนนี้ก็ถิ่มกันแล้วนะ <laughs> เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ